สวัสดีค่ะ ช่องพายบนเหลือแม่วงเดือนนะคะ ช้างป่าแฟมิลี่นะคะ สวัสดีนะคะ ตอนเช้านะคะ เช้าสายๆนี่นะคะ เอ่อพาคุณแม่วงเดือนนะคะ กับน้องอ้วนนะคะ มาเดินนะคะ เดินแถวแถวบริเวณข้างหลังโรงช้างของเรานี่นะคะ เพราะว่าคุณแม่วงเดือนนะคะ อาการเจ็บขายังไม่ดีขึ้นนะคะ เออดีขึ้นแล้วแต่ว่ายังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็เลยไม่อยากให้คุณแม่เดินไกลนะคะ ก็เดินใกล้ๆนะคะ บริเวณแถวแถวโรงช้างของเรานี่แหละนะคะ ก็อาการก็ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ยังไม่หายนะคะ ดูนะคะ เอ่อ หญ้านะคะ เป็นหญ้าที่ปลูกไว้นะคะ ก็ยังพอมีให้ ให้ให้ช้างแม่ลูกเนี่ยเดินเดินกินได้นะคะ ให้เขาได้เดินเล่นเดินเที่ยวเดินกินนะคะ แถวแถวนี้นะคะ คือไม่ไกลค่ะ เพราะว่าเป็นห่วงอาการเจ็บขาของคุณแม่นะคะ ดูน้องอ้วน มีน้องอ้วนนะคะ ที่จะมีความสุขที่สุดนะคะ ดู จะคึกกว่าเขานะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เจ้าของช้างเขาเทดินนะคะ เห็นไหมน้อง น้องก็จะเล่นดินนะคะ คุณแม่วงเดือนนี้กินอย่างเดียวเลยนะคะ <laughs> เป็นกล้วยนะคะ กล้วย กล้วยวางไว้ให้นางกินนะคะ ให้คุณแม่วงเดือนกับน้องบุญเหลือได้กินนะคะ แต่น้องน้องอ้วนไม่เน้นกินนะคะ ดูไหม เอ่อ เห็นไหมคะนุ่น นอนลงแล้วนะคะ เล่นดินนะคะ ชอบเล่นค่ะ ไม่ชอบอยู่นิ่งๆนะคะ แม่วงเดือนนางเจ็บขานะคะ ก็เลย เอ่อ จะอยู่ท่านี้ท่าเดียวเลยค่ะนี่ เวลาเดินก็จะช้านะคะ ต้องใช้เวลานะคะ ในการรักษานะคะ กว่าจะหายเป็นปกติ ต้องใช้เวลาค่ะ แดดร้อนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ดูแดด ดูสภาพแดดนะคะ ร้อนจนไหม้เลยนะคะ ดูนี่ นี่นี่ดูเจ้าอ้วนนะคะ เดินเดินเต็มสวนหญ้าเลยนะคะ ดู ไม่รู้สำรวจอะไรนะคะ เด็กดื้อนะคะ เด็กดื้อ สุดดื้อ ดื้อสุด <laughs> ดื้อที่สุดนะคะ แม่ตามไม่ทันนะ แม่ไม่ตาม แม่บอกว่าจะไปไหนก็ไปเลยนะคะ แม่ขอยืนกินอยู่ตรงนี้ดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตรงข้างๆเลยนะคะ ข้างๆโรงช้างเลยนะคะ นี่ ให้เขาได้กินนะคะ ได้ผ่อนคลายค่ะ ช่วงเวลาอิสระผ่อนคลายเนาะ ให้เขาได้เดินบ้างนะคะ เอ่อ ทุกวันนะคะ ในแต่ละวันก็จะได้ออกมาเดินอย่างนี้นะคะ เอ่อ เดินเสร็จก็จะเอามาผูกไว้เหมือนเดิมค่ะ เหมือนช้างเชือกอื่นทั่วไปนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในเขตพื้นที่ชุมชนนะคะ ก็ต้องผูกเขาไว้นะคะ เป็นช้างบ้านค่ะ ก็ต้องผูกไว้นะคะ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนาะ อันนี้กินยอดใบไผ่นะคะ ยอดใบไผ่ก็ตรงนี้นะคะ ควานไม้เขาไปตัดมาไว้ให้กินนะคะ จะสังเกตนะคะว่าคุณแม่วงเดือนนี่นางจะกินอย่างเดียวเลยนะคะ ดู เอ่อ ดูหุ่นนางเหมือนจะโอเคขึ้นแล้วนะคะ ค่อยๆจูนกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้สนใจลูกนะคะ สนใจเรื่องกินอย่างเดียว ดูน้องอ้วน ช้างอ้วนตกมันดูทำท่า โอ้โห ดูทำท่านะคะ คัน น้องคันนะคะ <laughs> วันนี้ก็มาถ่ายนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ให้ชมกันนะคะ จะได้หายคิดถึงนะคะ หายคิดถึงแม่วงเดือนกับน้องบุญเหลือนะคะ วันนี้แม่ควานไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ขายผลไม้นะคะ ปิดร้านหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เจอกันนะคะ ร้านผลไม้คุณแม่วงเดือนกับน้องอ้วนเหลือนะคะ พรุ่งนี้ ฝากนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ แวะเข้ามาอุดหนุนนะคะ มาป้อนผลไม้บำรุงคุณแม่วงเดือนนะคะ แล้วก็น้องอ้วนได้ทานด้วยนะคะ บำรุงคุณแม่เพราะว่า นางเจ็บขาเนาะ ได้ผลไม้ไปเสริมก็จะเอ่อดีขึ้นนะคะ ก็จะ ทำให้นางได้ได้กินอาหารเสริมเพิ่มอะไรประมาณนี้นะคะ พวกผลไม้นะคะ นางจะชอบอยู่นะคะ ยังไงก็อย่าลืมแวะเข้ามาอุดหนุนเข้ามาให้กำลังใจนะคะ มาพูดคุยกันได้นะคะ เอ่อในไลฟ์สดนะคะพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ดูดูน้องอ้วนกับแม่ ไปเพลินๆพลางๆก่อนนะคะ นี่ดูน้องคัน กล้องจับหลายมุมนะคะ คันคันคันใหญ่เลยดูถูใหญ่เลยนะคะ ไม่นิ่งอ่ะ น้องอ้วนเขาเป็นเด็กเนาะ ก็เหมือนคนนี่แหละค่ะ ดื้อ ดูท่า <laughs> ท่านะคะ เวลาไลฟ์สดนี้ก็ ใครที่ติดตามดูในไลฟ์สดนะคะ เวลาขายผลผลไม้นะคะ จะเห็นน้องเล่นกายกรรมนะคะ ไม่รู้ท่าอะไรต่อท่าอะไรนะคะ โอ้ เวลาพี่ควานเขามาลงน้ำเนาะ นั่นแหละ ฉีดน้ำให้ก็จะคึกเลยนะคะ ช้างอ้วนนะ คึกมากนะคะ แม่ก็กินนะคะ เห็นแม่กินกินกินดีก็โอเคแล้วนะคะ ดูแม่วงเดือน กินอย่างเดียวจ้า บำรุงนะคะ บำรุงตัวเองนะคะ กิน ขอแค่แค่ให้กินนะคะ ดีกว่าไม่กินอะไรเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะคะ พายบุญเหลือแม่วงเดือนนะคะ ช้างป่าแฟมิลี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมเข้ามานะคะ อุดหนุนผลไม้นะคะ ป้อนคุณแม่วงเดือนกับน้องบุญเหลือด้วยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เวลาเดิมนะคะ เอ่อ น่าจะประมาณเที่ยงนะคะ เป็นต้นไปนะคะ ทางช่องนี่แหละค่ะ แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ มาพูดคุยนะคะ มาป้อนผลไม้ให้กับแม่ลูกสายธรรมชาติได้นะคะ ดู <laughs> ดูงา ดูงาน้องนะคะ งาน้อง โอ้โห มีความสุขนะคะ ช่วง ช่วงอิสระ จะคึกคักนะคะ คึกคักมากเลยนะคะ แม่ก็ยังอยู่ท่าเดิมนะคะ ยังกิน กินไม่หยุดนะคะ คุณแม่วงเดือน อ่า คลิปนี้แม่ควานไปก่อนนะคะ เจอกันนะคะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ